สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม อี พี นี้เราจะมาดูปืน Nerf Blaster กันครับ รุ่นใหม่เพิ่งออกมา KiddoPacific Toys นะครับ ส่งมาให้รีวิวขอบคุณมาก ๆ ด้วยนะเขารู้ว่าผมชอบเล่น Nerf นะ แล้วก็สะสม Nerf ด้วยนิดหน่อยนะครับ วันนี้มีรุ่นใหม่ของ Nerf มาให้ดูกันครับ ชื่อว่า Load Out แอมกระบอกแรกครับผมเป็นกระบอกเล็กสุดในรุ่นนี้นะครับ นี่เลย Nerf Load Out ชื่อรุ่นก็คือ Shadow Speed Recon นะครับ ราคาจะแปะไว้ให้นะครับ แล้วใครสนใจอยากได้เนี่ยก็สามารถนะไปซื้อได้ที่เพจ KiddoPacific Toys หรือว่าตามแผนกบนห้างเนี่ยที่เขามีขาย Nerf กันก็เต็มไปหมดเลยนะครับ เจ้า Load Out เนี่ยมันก็คือ Nerf N Series นะครับผม อันนี้เป็นกระบอกเล็กสุดนะ อายุ แปด บวกขึ้นไปเล่นได้นะครับ ให้กระสุนมาทั้งหมด สิบสี่ นัดด้วยกัน แล้วก็รุ่นนี้ Load Out พิเศษเลยเขาจะบอกนี่เลย หนึ่งพัน plus ก็คือพันบวก คือเราสามารถเนี่ยเอาพวกซีรีส์เนี้ย load out เนี่ยหลาย ๆ กระบอกมาเปลี่ยนอุปกรณ์อุปกรณ์แปลงนะดัดแปลง Nerf ของเรามากกว่าพันแบบได้ จริงเหรอ มากกว่าพันแบบเลยเหรอ เดี๋ยวตอนท้ายต้องลองสลับเล่นกันดูว่าได้กี่แบบ แต่คงไม่สลับถึงพันแบบหรอกนะ Shadow Speed Recon นะกระบอกก็เป็นพลาสติกนะ อันนี้เบาไม่หนักน้องๆ ถือเล่นกันได้สบายเลย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมพี่ใส่แว่น เวลาออกไปเล่นกับเพื่อนนะ ยิงเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง protect หน่อย safety นะครับ ป้องกันนะกระสุนเข้าตานะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีลายเป็นเหมือนมังกรตรงนี้ด้วยนะ เออ อารมณ์เป็นเอเชียดีกระบอกนี้ เขาจะมีตัวเนี้ยเป็นที่เหมือนเก็บลูกกระสุนโฟมมาเนี้ยแม็กให้นะฝั่งละ เจ็ด นัดเลยนะ ก็ สิบสี่ นัดพอดีนะครับ อันนี้เป็น pump action ไม่ต้องใส่ถ่านสามารถเล่นได้เลย นี่สปริงเด้งแรงเหมือนกัน และตัวปืนเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเหมือนตรงนี้เอามาใส่ scope ได้ข้างๆ เอามาใส่อุปกรณ์อะไรเงี้ยที่เขาบอกว่า combination พันกว่าแบบนะครับ ก็สามารถเอามาตกแต่งดัดแปลงได้เล่นได้นะ อันนี้มันจะเป็น clip on นะครับ แต่ก็สไลด์เลื่อนได้นิดเดียวนะ วิธีโหลดลูกกระสุนครับ มันไม่มีกดเด้งออกมานะตัวบาร์เรลไอ้ลูกโม่อันนี้ รู้สึกว่าจะต้องเป็นการใส่เข้าไปข้างหน้าแบบนี้เลยปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆหมุนแก๊กเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆโหลดนะ ปุ๊กนี่ แล้วเราก็หยิบกระสุนใส่อย่างนี้ก็โอเคนะไม่ยาก รู้สึกว่าจะใส่ได้ หก นัดนะ อ่ะ เรียบร้อยอย่างนี้ หก นัดแล้วนะครับ แล้วเราก็พัมนี่แล้วก็ยิง โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะอ่ะลองดูครับนี่ยิงที่ทีวีตุ้ม อ่ะโอเค เมื่อกี้ลองไป test แบบยิงไกลๆดูได้ประมาณ สี่ห้า เมตรตามสไตล์ Nerf นะก็ถือว่ากระบอกเล็กแต่แรงใช้ได้ครับกระบอกนี้เล่นสนุก เย่ กระบอกที่ สอง ครับผมอันนี้ชื่อว่า Cyber Light Ghost อันนี้ตอนเห็นตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาแล้วตื่นเต้นเพราะว่ามันมีไฟตามชื่อเลย Cyber Light ว่าวาบหน่อยนะครับ มันจะเป็นกระบอกขนาดกลางนะ ตัวนี้ซีรีส์กลางนะครับ กระสุนจะให้มา ยี่สิบสี่ นัดนะครับ มาเดี๋ยวประกอบเล่นกัน Cyberlight Ghost ครับผม กระบอกมันจะดูทรงเล็กกว่าตัว Recon เมื่อกี้นะ กระบอกนี้เป็น Bolt Action นะครับ ต้องดึงอย่างนี้นะ เราต้องประกอบด้วยเหมือนกันนะ part ให้มาเต็มเลยเนี่ย ใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่ารู้ว่ามันจะมีอุปกรณ์เยอะ ถ้าเกิดจริงๆเวลาเล่นก็ใส่อะไรแบบนี้ก็สนุกดีนะ แต่เป็นของเล่นอ่ะเออแต่มันก็ได้อารมณ์เราหยิบ part หยิบอะไรมาเปลี่ยน กระสุนให้มาเพียบเลยนะครับ เป็นถุงแล้วก็เนี่ยโบมันอยู่กับถุงข้างในตรงนี้นะมาใส่โบก่อนครับผมก็ง่ายๆเลยขันสกรูใส่ได้สองด้านเลยนะ แล้วแต่คนถนัดถ้าเกิดคนถนัดขวาก็น่าจะเนี่ยชักทางซ้าย คนจับซ้ายก็ใส่ทางขวาอ่ะพี่ก็จะใส่ทางซ้ายนี่แหละ จึ๊บหมุนเข้าไปเกลียวฟึบ นี่เรียบร้อยแค่นี้เอง อ่ะนะระบบยิงก็เป็นนี่แหละโปอย่างนี้ ส่วนไฮไลท์ของกระบอกนี้ก็คือตัวไฟจะอยู่ที่บาเรลนะครับ ชิ้นนี้เรียกว่าบาเรลนะ ก็ขันสกรูใส่ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ประกอบง่ายๆเลย เสียบเข้าไปฟึบตามร่องที่เขามี แล้วก็บิดจุบล็อกจบแล้ว เราก็ได้บาเรลเข้ามา แล้วก็เปิดสวิตช์ข้างล่างชึ้ง มันก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีเขียวขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มีแสงมาตรงลูกโม่นี่นิดนึง ชิ้นต่อไปนี่เลยครับผมนะบั้นท้ายปืน <laughs> ภาษาอังกฤษเรียกว่าสต็อกนะครับ เราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยใช่ไหมโป๊ะนี่ล็อกแล้วปลดออกก็กดโจ๊ะง่ายๆอ่าแต่ไฟมันไม่มีตรงนี้แต่เขาทำเป็นแบบเหมือนสีเขียวๆให้อารมณ์เหมือนว่าไฟมันเรืองมาที่ตัวท้ายปืนด้วยอย่างนี้ เอ๊ะ เริ่มเท่แล้วเริ่มเท่แล้วชิ้นต่อไป ฟุฟก็คือ scope นั่นเองนะแต่ไม่ได้มีเลนส์มีอะไรน่าจะ clip on ตรงนี้จุ๊บง่ายๆอย่างนี้ครับแล้วก็สไลด์ได้อ่ะอย่างนี้ถูกด้านปะเนี่ยไม่ถูกต้องเอาตัวด้านใหญ่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้ปุ๊บอ่ะก็เป็น scope มันก็ใช้ได้อยู่นะไม่มีเลนส์เพราะว่ามันมีศูนย์อยู่ตรงนี้ไงเราก็เล็งออกไปตรงนี้อ่ะ นะอ่าโอเคและชิ้นสุดท้ายครับมีทั้งหมดนะสี่ชิ้นละหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ต้องประกอบ ชิ้นที่ห้าก็คือเหมือนตัวเมื่อกี้ก็คือตัวเก็บกระสุนนั่นเองมันเรียกว่า cylinder นะครับ ก็น่าจะเหมือนกันมั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้อันนี้ได้เยอะกว่าอันนี้ได้สิบหกนัดเลยก็เป็น clip on เหมือนกันโป๊ะล็อกไปอย่างนี้นี่สไลด์ไปอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวเหมือนช่วยถือได้ด้วยนะวิธีโหลดกระสุนครับเหมือนกันเลยนะเสียบไปที่ด้านหน้าตรงนี้ฟึบแล้วก็หมุน แก๊ก แก๊ก ใส่ได้ หก ลูกนะครับในลูกโม่ ครบองค์ประกอบครับกับ Cyberlight Ghost Nerf Loadout มาลองยิงกันซิ Scope โอ้ ความแรงพอๆกันเลยกับกระบอกเมื่อกี้นะ นี่เห็นจุดเห็นจุดตรงทีวีไหมและศูนย์ แม่นไหม <laughs> ความแรงก็พอๆกันระยะการยิง สี่ถึงห้า เมตรเหมือนกันนะครับสำหรับกระบอกนี้ แต่เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูดูความสวยของไอตัว Cyberlight หน่อยสิ ปุ้งอ่ะปิดไฟมันก็จะสวยกว่าตอนกลางคืนมืดๆนะเผื่อใครแบบว่าเนี่ยเออเล็งออกมาก็จะเห็นไฟหน่อยช่วยด้วยนะก็สวยดีครับตัวนี้ปุ้ม และก็กระบอกสุดท้ายครับกระบอกใหญ่สุดเลยนะ ชื่อว่า Arctic Zero Striker ครับ มีชิ้นส่วนนะ accessory มาให้ สี่ ชิ้นเหมือนกันที่เอามาประกอบนะแปดบวกหมดเลยนะครับพวกนี้นะน้องๆก็เล่นกันได้นะครับ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันบอกว่าเนี่ยแหละพัน combination นะอ่ะ พร้อมแล้วไปประกอบเล่นกัน Arctic Zero Striker นะกระบอกจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ลายก็จะเป็นเนี่ยแหละ Arctic นะขาวๆฟ้าๆนะตัดกับส้มนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักเลยเบานะครับ ถือเล่นสบายเลยพลาสติกนะ อารมณ์ตอนนี้มันจะเหมือนแบบ shotgun นิดๆ แต่ระบบเป็น bolt action เหมือนกันนะครับ ก็จะต้องประกอบเหมือนกันใส่ได้สองด้านเหมือนกันซ้ายขวา แล้วแต่ความถนัดฟึบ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 หมุนเกลียวเข้าไปนี่เลยดึง วิธีโหลดเราต้องอย่างนี้ก่อนฟึบนี่ดึงออกมาช่องโหลดกระสุนจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปทีละนัดเหรอ ปึ๊บ อ๋อใส่ได้หลายนัด ใส่ได้กี่นัดใส่เลยหนึ่ง สองอารมณ์ shotgun น่ะเออ สาม ยังได้อีก หก เหมือนจะเต็มแล้ว หกหกนัดหกนัดโอเค แล้วเราก็จะต้องนี่แหละเลื่อนมันไปข้างหน้า เพื่อปิดตัวประตูนี้แล้วก็ยิงได้ เหมือนจะแรงกว่าสองกระบอกเมื่อกี้อ่ะลองดูอันนี้ยังไม่ใส่อุปกรณ์นะ นะ คราวนี้มาดู accessory กันครับ ชิ้นแรกนะครับ เป็นเหมือนตัวบั้นท้ายแหละเขาเรียกว่า storage นะ ที่เก็บกระสุนอันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ใส่เข้าไปหน้านี้ นี่คลิกแล้วง่ายๆ ปลดออกก็อ่ะดันลงมาปุ๊บคลิกง่ายๆ เย้แล้วก็ค้ำตรงนี้ นะโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือเก็บกระสุนได้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งละ ห้า ก็คือ สิบ นัดอ่ะเก็บตรงนี้แอบเหมาะกว่าด้วยนะ ไอ้ที่เป็น cylinder สองกระบอกแรกแอบล่วงๆอยู่ ฟึบอ่ะก็ประมาณนี้แล้วเราก็สามารถหยิบกระสุนเติมได้ง่ายๆนะครับ ชิ้นที่ สอง ครับตัวนี้ก็คือบาเรลนั่นเองนะอยู่ข้างหน้า เติมความพุ่ง ไม่รู้ใส่บาเรลแล้วมันก็จะไกลขึ้นหรือเปล่านี่เดี๋ยวขอ test อีกทีหนึ่ง ฟึบ หมุนล็อกจุ๊บแค่นี้จบแล้ว เริ่มยาวเริ่มใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ชิ้นที่ สาม ก็คือ scope นั่นเอง เหมือนกันคลิกไปข้างบนตัวนี้ scope จะใหญ่หน่อยฟึบ สไลด์ได้อ่ะอันนี้ slide on ได้ฟึบ แล้วก็ฟึบเล็งตึ๊ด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 ก็ได้อยู่นะ scope อ่ะเนี่ยลองดู มือเนี่ยใช้ได้ครับ และชิ้นสุดท้ายครับผมนี่เลยฟึบ เป็น bipod นะครับ ไม่ใช่ tripod เพราะว่ามันมีแค่สองขา จุด นี่ล็อกแล้ว แล้วเราก็พับมัน ฟึบ จุบอย่างนี้อ่ะ ก็เป็นแบบว่าสายนอนราบสายนั่งนะ ยิงไกลไรเฟิล ฟึบ ก็สะใจดีครับผมนะประกอบออกมาแล้วก็เท่ดีตัวนี้ Arctic Zero Striker อ่ะ เดี๋ยวไปขอ test ลองยิงไกลๆหน่อย test แล้วระยะยิงก็พอๆกันกับเพื่อนๆ สี่ห้า เมตรนะครับ ถ้าไกลกว่านั้นมันก็จะเริ่มย้อยฟิวและเอออันนี้แบบใส่บาเรลใส่อะไรเต็มๆอ่านี่ไงมีตัวนี้ยิงอยู่พอดีเลย ยิงมันสิ โอ้ โอ้ ครบเรียบร้อย สาม กระบอกครับผม ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากสุด น่าจะตัว Cyberlight แหละมันมีไฟเท่ดี แล้วก็กระบอกไม่ใหญ่มากนะแบบว่าสมมติแบบวิ่งเล่นยิงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะถนัดกว่านะก็น้องๆก็อาจจะกระบอกเล็กหรือว่านะใครสายนอนสายอยู่นิ่งๆ สายเล็งนะก็กระบอกใหญ่ไปเลย เดี๋ยวมาลองสลับอุปกรณ์อย่างที่เขาบอก สี่พัน combination นะลองนิดๆหน่อยๆดูว่ามันสลับแล้วเป็นยังไงเท่ไหม เดี๋ยวจะเอากระบอกเล็กนี่แหละ ลองแปลงร่างดูให้แบบว่าเท่แบบกระบอกใหญ่นะ ลองใส่บาเรลดูนะครับ นี่ปุ๊บได้แล้วตัวเปิดไฟอ่ะอันนี้ก็จะมามีไฟได้ เออ ก็เจ๋งดี แล้วก็ใส่ scope หน่อยซิอ่ะเข้าไป นี่มี scope แล้ว นี่ของตัวนั้นมาใส่ ปุ๊บ นี่ไง เราก็ได้ combination เท่ๆอ่ะก็เจ๋งดีเล่นสนุกอย่างนี้ ฟุบฟุบมา ตัวนี้เป็น pump action เออ ก็เจ๋งเลย เพราะส่วนตัวชอบ pump action มากกว่า bolt action เพราะมันนะยิงง่ายเล่นง่ายดี เย้แล้วเหมือนว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะตัวท็อปนะครับ อันนี้ชื่อว่า Galactic Commander นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า KiddoPacific เอาเข้ามาหรือยังนะ มันจะมี accessory เจ๋งๆ เท่ๆ สามารถเอามานะ combine แปลงร่างปรับได้นะครับ กับพวกรุ่นอื่นๆด้วยนะก็เท่ดีนะครับผมกับ NERF LOADOUT Series นี้นะ เคยพูดหลายครั้งแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย สมัยเด็กๆ มีของเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยออกไปเล่นกับเพื่อนสนุกแล้ว เดี๋ยวนี้เด็กๆ เล่นกันแต่ iPad อยู่แต่หน้าจอนะ ลองดูเปลี่ยนมั่งวาง iPad ไปขอคุณพ่อคุณแม่ ขอซื้อ Nerf กระบอกหนึ่งครับ ผมจะหยุดเล่น iPad สักวันละชั่วโมงได้แน่นอน <laughs> หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกนะ ออกจากหน้าจอนะครับ ก็ลองเนี่ยไปจัด Nerf มาเล่นกับลูกก็ได้เป็นกิจกรรมนะ เล่น indoor ก็ได้ outdoor ก็ได้นะครับ ก็ดีสนุกไม่อันตรายนะ เล่นมันดีเด็กผู้ชายน่าจะชอบเด็กผู้หญิงก็เล่นได้นะ จริง ๆ แล้วคือใครชอบแบบสายบู๊ ที่เมืองนอกเนี่ยเขามีจัดแข่งด้วยนะ มีสนามด้วยนะ Nerf นะ ได้ข่าวเหมือนกันว่า KiddoPacific เขาจะจัดแข่งด้วยก็ลองไปติดตามดูนะครับ ใครที่สนใจนะอยากได้ Nerf Blaster เท่ๆ อย่างนี้นะครับ รุ่นอื่นๆด้วยก็มีนะอีกเพียบเลยนะ ก็ไปดูกันได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ของ KiddoPacific Toys นะ Facebook ไอ จี TikTok แล้วเจอกันครับทุกคนไปละ Push.